สนับสนุนโดย บริษัทชำนิ ครัวบ้านก้อง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube บ้านตองสองนะครับ วันนี้นะฮะ จะพาเข้ากล้องไปเจอพี่คนหนึ่ง ชื่อพี่ว่าพี่นิวยอร์กนะฮะ เป็นน้องของเพื่อนกล้องเองนะฮะ ตอนนี้รออยู่ที่บ้านแล้ว ตอนนี้กำลังจะพาเข้ากล้องเดินทางไปหานิวยอร์กดูสิ แต่เขากล้องก็ตั้งใจฟังอยู่นะ แต่ยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ อะไรนะ นิวนิวอะไรนะหยอกหยอกแฮ่แฮ่อยากเจอละสิ อยากเจอละสิ เดี๋ยวป้าพาไปหาพี่นิวยอร์กลูก พี่นิวยอร์กน่ารักมากนะฮะ อยากรู้ละสิพี่ๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับผมว่าพี่นิวยอร์กที่ก้องพูดถึงคือใคร เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันอีกสามวิข้างหน้าพี่ๆเจอแน่นอนนะฮะเขากำลังตื่นเต้นไหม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 
อืม
ตื่นเต้นจะลิ้นห้อยเลยเหรอลูกฮะตื่นเต้นจะลิ้นห้อยเลยเหรอ ไปเดี๋ยวไปเจอกันนะฮะ ก้องตื่นเต้นไหมคะจะถึงแล้วลูกอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้าหนูจะได้เจอกับพี่นิวยอร์ก พี่นิวยอร์กน่ารักมาก ตากลมบ้องแบวสะอาดสะอ้าน พี่นิวยอร์กเป็นผู้ชาย หน้าตา smart มากลูก หน้าตา smart หล่อเหลาเอาการ เดี๋ยวหนูไปดู ว่า ว่าหนูจะใช่สเปคหนูหรือเปล่า นี่พี่นิวยอร์กมาดูตัวหนูถึงบ้านเลยนะเนี่ย พามาดูตัวถึงบ้านเลยนะ พี่นิวยอร์กอายุสามขวบแล้ว เดี๋ยวเจอกันแน่นะฮะโอ้ย เปิดกระจกผิดตื่นเต้นจัด มาสิลูกมา มาเดินมา ไปไป เดินมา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 สิมา มามา เดินมาเดินมาเดินมา อืมอ่ะเดี๋ยวถอดแมสก่อนหายใจไม่ออก อ้าว เรียกนิวยอร์กก่อน ตึมตึมตึมเห็นไหมล่ะลูก เห็นไหมเห็นพี่นิวยอร์กไหม เห็นไหม เห็นพี่นิวยอร์กไหม เห็นไหมลูก
ไม่ได้ว่า
นี่ไง อ่าเราต้องเจอกันผ่านกระจกกัน
Run.
อุ้ยนิวยอร์กนิวยอร์ก นั่นสามปีเออลอนดอน
ลอนดอน
เออลอน
โอ้ยเราเรียกนิวยอร์กมาตลอดทั้งคลิปเลยอ่ะ อุ้ย
น้องกลัว
น้องกลัว นั่นเป็นพี่นี่เป็นน้องลูกนี่เข้ากล้อง
ฝังใจ
พี่กลัว
เฮ้ย
มองแม่เตะมองแม่เอ้ย
อุ้ยขึ้นไปแล้ว อุ้ยอุ้ยเรียกแล้วอ่ะ
ลอนดอนมาลูกมา มาเร็วมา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 
มาเร็วลูก เขากล้องเขากล้องอยากเจอพี่ไหมฮะ ใครลูก ใครมาหานะเอ๊ะ ดูข้างในไม่ใช่ใช่รองเท้าป๊าป๊า
ข้างในไม่ไหวแล้ว
ข้างในข้างในสั่นไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวลองดูสิ ขี้แตกแล้วเนี่ย เอ้า ยังใจเย็น
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
มามีเข้ามาควบคุมการแสดงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ไม่ได้ อุ้ยเมย์เมย์เมย์
อุ้ยอุ้ย ชิบหายแล้วชิบหายใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นก่อน
ต้องให้ให้มาดมกันก่อน
ใจเย็นลูกเขาก้อง
อากล้อง
อุ้ย
นั่นพี่เองลูกมันกล้องตัวใหญ่มาก
อุ้ยอุ้ย
แม่มาขยับมานี่ มาให้น้องเจอกันดิป้าแหมดิ มาอากล้องนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนลูกนั่งลงรอพี่ก่อนใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่กำลังมาลูกใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นพี่เขากำลังมาลูกใจเย็นใจเย็น แล้วดูไซส์ดิสามปี
สามปี
นี
อุ้ย่อุ้ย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 
เรียกผิดเรียกนิวยอร์กมาตลอดเลย ตลอดทั้งคลิปเลย นี่ ชื่อพี่ลอนดอน
ลอนดอน
ลอนดอนเอ้ย
อุ้ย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 ไม่อุ้ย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 
เฮ้ย เป็นไงยังไง
อุ้ย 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 ไปแล้วเอวกู เดี๋ยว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 
หนูอย่าไปกินข้าวน้องนะ เอ้ยข้าวพี่นะหนูแล้วดูน้องดิตัวอย่างยักษ์แล้วดูพี่ดิ อย่างจิ๋ว เฮ้ยน่ารักนะ
สั่นชิบหายเอ้า
อุ้ยเอากล้อง กินน้ำน้องเลย
อุ้ย ขนาดเสียงตบมือยังตกใจ
หลอนไปหมดแล้ว
เออหลอน
มาเร็วกล้องกล้อง กิน กินน้ำพี่หมดแล้ว
น้ำตัวเองไม่กิน
น้ำตัว มันไม่อร่อยอ่ะเนาะ
พี่ดอนกลัวลูกพี่พี่ลอนดอนกลัวลูกอ่ะฮัลโหลฮัลโหลกันเบาๆก่อนลูก
อุ้ย อ่าคิดคิดคิดเป็นหมาหลังด้วยกันอ่ะโอ้ยไม่ต้องมาคิดป๊าป๊าลูกคิดพี่คิดพี่คิดอุ้ย
เบาๆเบาๆเบาๆ สะดุ้ง สะดุ้งสะดุ้งเลยจ้า
เฮ้ย
เออเขาก็แป๊บนึงลูก
โอ้ยต้องใจเย็นลูกเขาก็ตื่นเต้นอยู่เลยเนี่ยดูดิ
ใจเย็นก่อนลูก ใจเย็นก่อนลูก
ลูกหมดแล้วดู
อีเหี้ยลิ้นจุกปาก
ปิดคลิปเลยไหม
ลูกกูลิ้นจุกปาก
อันนี้สั่นไม่ไหวแล้วดู
อุ๊ยอุ๊ย
เอาก็ทำได้ก็ทำได้
ลิ้นจุกปาก
โอเคครับพี่ๆแล้วนี่ก็คือน้องลอนดอนนะครับผมตั้งแต่ต้นพิมพ์ก็พูดผิดนะฮะเดี๋ยวจะให้วันนี้เดี๋ยวน้องจะแบบว่ามาเซฮายกันเฉยๆนะครับผมนี่ก็เป็นคนหนึ่งนะครับผมที่รักสัตว์เหมือนกันนะนี่ก็เป็นเพื่อนพิมพ์เหมือนกันนะครับผมถ้าเห็นใน อี พี ของเขาเรื่องแก๊งก็จะเห็นเมย์บ่อยๆนะครับผมนี่วันนี้เมย์ก็พา น้องลอนดอนนะฮะมาหาข้าวกล้องแต่พี่ลอนดอนสิ
เฮ้ยอุ๊ย หลอนไปหมดแล้ว
นี่ พี่ลอนดอนนี่สามขวบแล้วนะส่วนนี่จะห้าเดือนเองอ่ะโอ้โหตัวอย่างยักษ์นะฮะข้าวกล้องเป็นยักษ์ไปแล้วนะฮะตอนนี้ นี่อันนี้คือกระเป๋าใส่ลอนดอนก็คืออันกระจิ๋วเดียวนะ ของเขาก็น้ำตัวเองไม่กินงงมากดูดิ โอ้โหข้าวตัวเองไม่กิน นะตุ๊กตา เนี่ยตัวเดียวกันเลยลูกเนี่ย
ตัวเดียวกัน
เข้ากันกับพี่ลอนดอนเลยเนี่ยอะ
อุ๊ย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 อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
สวัสดีโอเคโอเค
อ่ะ ไปแล้ว
เออไม่
พอแล้วพอหอมปากหอมคอนะครับพี่ๆยังไง อี พี นี้นะครับผมก็ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับโอ้ยดู
ใจเย็น
กล้องตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นล่ะลูก
อ่ะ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 ไม่ไหวแล้วนะพี่ลอนดอนน่ะ พี่ลอนดอนน่ะ
ทาง ไม่ไหวแล้วนะ
หาหาอันสูงที่สุดแล้วนะ